สวัสดีครับพี่น้อง นี่พามาชมรถแฝดครับ มาสวย <laughs> สายขาว คันขวาเนี่ยฮะจะเป็นรถเสียแบตนะครับผม jo8e ครับผม คันซ้ายเนี่ยฮะรถฝาแฝดนะครับผม อันนี้เครื่องเท่าไหร่ยังไม่ได้ถามเจ้าของมา สวยงามไหมในส่วนของแมคโครเนี่ยฮะทีมงาน ขุนพันธ์นะครับเท่าแก่ตักเองเลยฮะ โอ้โห สวยครับผมรถแฝดเดี๋ยวซูมดูใกล้ๆฮะ นี่ครับ คันนี้เดี๋ยวก็เต็มแล้วครับผม เต็มแล้วฮะ รถแฝดครับ ออกตัวแล้วครับผม อันนี้จะเป็นท่อตัวเอสครับผม เสียงซิ่ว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 นะฮะไม่ดังนะฮะแต่ว่า โอเคแรงเดินล้นนะครับกับรถเสียแบบ อ่ะคันนี้ก็ สายขาวอีกคันครับ ฝาแฝดสวยมากครับงานนี้ ทีมงานขุนพันธ์นี่มีแต่รถสวยๆนะฮะแรงๆทั้งนั้นเลย <laughs> มีรถผมอยู่คันเดียวเลย175นะ เจ้าอื่นๆนี่มีแต่210ขึ้นนะ เทอร์โบด้วยก็24นะครับ สีขาวสวยงามทั้งสองคันนะครับ ทีมงาน ขุนพันธ์นะครับ อันดับหนึ่งของชาวพลับพลาชัยกันเลยทีเดียว สายขาวเหมือนกันฮะฝาแฝด โอ้โหเสียแบตครับผม สวยฮะ JO8E ครับพี่น้อง แรงๆกันเลย เสียแบตแห่งบ้านโคกเพชรครับ มา ท่อตัวเอครับ เสียงเพราะเลย สวยมากครับผม JO8E ครับผมเสียแบตครับ ว้าจมแล้ว <laughs> เกซี่บัตไทยแลนด์ครับผม มีจม เดี๋ยวก่อน <laughs> จมยังนี่จมยัง
ยังครับวันนี้
ยังวันนี้ยังไม่จมเลยอันนี้ว่าจิ๊บจิ๊บนะครับเดี๋ยวดูรอนิดหนึ่ง เสียแบตบอกว่าสบายสบายแค่นี้ เป็นไงวันนี้ได้กี่เที่ยวแล้ว
12 เที่ยวครับ
12โอ้ผมเพิ่งจะได้9เที่ยวเอง โอเคครับขอบคุณเสียแบตครับ แม่รถสวย สบายสบายครับผม <laughs> นี่ครับ JO8E ครับผม สวยงาม มาแล้วครับ <laughs> เดินทางปลอดภัยครับเสียแบต สวยงามครับผมนี่คือทีมงานขุนพันธ์ สายขาวนะฮะ เดี๋ยวหม้อก๋วยเตี๋ยวน้อย โอเคครับพี่น้อง ไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับในส่วนช่อง YouTube DJ ชนนดัมซิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ฝากช่องน้องใหม่นะครับ เจเอิญเซิงอีสานดัมซิ่งด้วยกันแล้วกันนะครับ ครับวันนี้ก็ ขออนุญาต จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมจะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ